เออ
ไม่มีใครเคยเห็นนะ
เฮ้ยถ้าเจอแบบนี้นี่ไม่พลาดอยู่เลยนะเนี่ย
เซฟ
เสร็จถ้าหัน
<laughs>
เซฟ
ไปอย่างนี้โอ้ไม่เอาแล้ว
แกเป็นอะไร น่าสงสารกันเนาะ
ไม่
น่าจะบวมน้ำ
โอ้ย
น่าจะประมาณ
โอ้เอาโพดบวมน้ำมาสั่น
หรือเปล่า
อุ้ยอย่าไปว่าเขา
แพ้อาหารมือเดียวก็เลยบวมขึ้นบ่
แพ้อาหาร
โอ๊ยตายแล้ว
เสี่ยอาร์มบวมน้ำ
โอ้ลาว่าน่าจะบวมบ่บวมน้ำกับบวมอาหารนี่แหละ
อันนี้ดูอันนั้นดูดี
เออ
ไหน
ไหนเนี่ย นี่แล้ว
เออเอาเออพ่อคือเห็นวะ
บอเด้
เอาเหรอ
ต้องเจอ
โอ้ย
รูปนี้เดี๋ยวเราต้องเจอ
โอ้
น่าจะบวม
รูปนี้
ยสมัยตะกี้ก็
อีหลีล่ะเบิ่งส่ง
เออ
นู่นแล้ว
กูบอกแล้ว
เนี่ยครับ
อย่าแดกเยอะ
<laughs>
น่ะพ่อก็ไปว่าเขา
ไอ้บออยากเชื่อสายตานู่นแล้ว
เอานี่โทษครับผู้ไหนอ่ะ เอา
แทบช็อก
โอ้
ลูกน้องเผา บอสนี่
ไหน
อันตรายได้นี่ให้ดู
เออ โอ้ยบักฮา
โอ้ยอันนี้คือเด็ก
เขาก็ยิ้มดีนะพี่พีท
เออแต่บอสเขาก็
เหมือน เด็กเขาเรียกว่าเด็กอะไรอะ
เนี่ย เด็กกระโปรง
<laughs> ตอนนั้นไอ้โกนผมแหมโกนหัว
พี่องหญิงมานี่เดี๋ยว
แทน แทน
แทบช็อก
แบบช็อกเลย
เอ้าดาวนี่
เอาแล้ว
อ้าว
เอา
เพิ่งเห็น
คือตกใจ
ดูมือด้วย
คิดหอดแหม
ตาว่าแล้วอย่ามาน้ำมันมาอยู่น้ำ
ผมเป็นผู้ชายคนแรกที่ดาวนี่เอาดอกไม้ให้
สุดยอดนอกนั้นดาวนี่ให้แต่ผู้หญิง
เพราะว่านอกนั้นเออแมน
เขาก็บอกว่าเป็นผู้ชายคนแรก
ใช่
วิวัฒนาการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ดาวนี่ไปยินดีกับเสี่ยอาร์มนะครับเมื่อไป้รับ
เออโอ
ยิ่งทำงานยิ่งอ้วน
เจเอ็มผู้สาวทักมาค่ะ
ใช่ ว้าย
ผู้สาว
เสี่ยเอ็มเกมเสี่ยเอ็มเกม
บ้านเขาไฟไหม้แล้วลูก
เอาแล้ว
พี่พีทพี่พีทดูรูปนี้พอได้ไหม
ใครอ่ะ
เสี่ยเอ็มเนาะ
อุ้ยเดี๋ยวขอ
ไหนดูนะ
เขาทักมาอีกเลย
ซูมือนี่
อ๋อจะมาอีกบอก
ปาดไหนดูดิ
ว้าย
เป็นลูกเดียวแล้ว
อุ้งอิงรู้โลกรู้แล้วเนี่ย
เอ้าคือสูงไม่ขึ้นเหรอ
เนี่ย ไปสู้บังหำกันวะ
โอ้ เงือดไหล
สูงไม่ขึ้นไหม
60
น้ำหนัก
อุ้ย
ประกาศใส่ไม่พี่
ไม่ น้ำหนัก
พี่พีทอย่าไปส่อง
เกือบร้อยแล้ว
พี่พีทน่ากลัวมาก
สาธุเด้ อ
โอ้
อีมานี่ เอียงไปนี่
อีหลาปิดตาไปเด้อ โอ้ย
ไฟปลดเจ้าออกจากตำแหน่งแม่น้อง
เออ
อ่า
โอ้ยคือเอาว่าไปญี่ปุ่นน่ะ
อย่าเอา
เนี่ยเอาอะไร
หาหลานั่งไว้ไหมคนกับบักหลายหลานกันน้อยๆซะล่ะ
เออ เออ
เออ
คนกับแห้งแย้มาหาหลาพุ่นจะคบไปอยู่ไหนพี่ผุนผู้เบาเต็มอยู่
ไม่
ถ่ายคลิปผู้เบาอยู่ผุน
เออ
จนพอนิกกี้แล้วมานั่งอันตันเข้าเจ้าไว้ให้
ป๋าเลย
ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้
ป๋าถิ่มเลยมันมา
เข้าห้องน้ำชั่วโมงหนึ่ง
ปาด เขาจะพ้นลูก
สุดยอดแห้งแต่ว่าอันน้ำไอ้นี่มาดูแลน้องอุ๋งอิงนะคะ
เออเอาแล้ว
ำอย่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนเผา
นี่กันคนนั้นให้นะที่จะมาถ่ายรูปกับคุณ
อ่า
รู้ อยู่ว่าเขาจะมาถ่ายรูปแต่ว่าพี่เขาไม่ได้ทำอะไรหนูแต่ว่า
อ่า
เออ
แกบอกว่าแม่แกบอกว่าถ้าจะถ่ายรูปกับอุ๋งอิงต้องหอมแก้มก่อนเขาก็เลยว่า
โอ๊ยตายแล้วหมด
แตกแล้วความลับแตกแล้ว
ขนาดญี่ปุ่นนะถ้าไป ยุโรปด้วยกันไม่เผาเป็นไฟไหม้ไปเลยเนี่ย ให้รู้ไม่ได้แล้ว
หากินง่ายแห้ง
เออ
ตายไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้
ปากออกเลยประกาศเถียงเลยปาก
ว
ตัวเย็นตัวเย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้เนี่ย
พอเหลืออย่างแล้ว
เหลือเลย แม่ฮักเขาเอาตังค์มาให้ กลับไปถึงโรงแรมเอ้ยตังค์ไปไหนวะอ๋อไปเลี้ยงผู้ชายคนนั้น ผู้ชายบอกว่าอยากกินเครื่องดื่มดีนะ
กระจกปุ๊บปั๊บโหลดเด้
ดีนะวันนั้นถึงกระเป๋าตังค์อุ้งอิงด้วย
ไม่หนูจะบอกให้ว่า
อ่า
ตังค์นั้นมีเยอะ ให้ผู้ชันให้ได้ แต่ตัวเองนั้นอดกิน
โอ้สโลแกนสโลแกน
อดได้ผู้ชายห้ามอด
ดีนะ เป็นคนถือกระเป๋าตังค์ให้อุ้งอิงยังดียังมีตังค์อุ้งอิงไปให้เขาเพิ่มนะ
อ้าว
ไม่งั้นแม่
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวช็อกช็อกเลยอุ้งอิงถึงกับช็อกเอา
ช็อกดิ
รู้แล้ว
เอาแจกความเลยเอา
เออนั่นนั่น
ปลดออกจากตำแหน่งแอดมินเดี๋ยวนี้
เออ
เขาหยอกเขาหยอกรู้
ความลับแตก
แรงมากเลยบอกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ให้รู้อะไรไม่ได้
รู้หมดใช่ไหม
โลก
รู้โลกรู้จ้า
ดีนะนอนนอนอยู่กับพ่อเอกถ้าเห็นหนูหอมแก้มกับพ่อเอกนี่เป็นผู้ตายเลย
โอ้ยเฉพาะคนอยากอยู่ด้วยกันสามคนมีอันนั้นพ่ออันนั้นพ่อ
พ่อเข็ม
พ่อเอกแม่พีชคนก็นอนนับกันแล้วอยู่หันดูว่ายังได้ยินแต่เสียงบอกกันเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ขอบตี
แม่ใหม่อิง
นะ
ใช่
แม่ใหม่
พ่อเอกเป็นคนเริ่มค่ะพ่อเอกเป็นคนเริ่มค่ะ พ่อเอกเป็นคนเริ่มค่ะงานเนี้ย
ผมดูคลิปอยู่
พยาน
ผมดูคลิปอยู่อย่างฮา
แล้วไปดูคลิปที่พ่อเข็มได้ขึ้นเงี้ย แล้วมาดูอะสะดุ้งตื่นกันมาคิดดูเดี๋ยวเขาเนี่ย อย่างเงี้ยจริงๆ แล้วก็แบบหันไปมองกับพ่อเข็มแล้วก็นั่งหัวเราะกันไหมนอนไม่หลับ
เห็นแต่ไอ้เขียโพสต์ดีดิดีรู้เลยมี
พ่อเอกขนาดนี้นะพ่อจิตตานะ
หัวเลย
โอ้โห
แล้วหนูบอกเลยพ่อชิตาคือกำแพงก็เอาไม่อยู่ คือแบบ
ทะลุโอ้พลังมหาศาลมาก
จือเลยพี่นนท์เคยนอนน้ำมือนึงว่าโอ้เบาเด้อเขาเบาเด้อ
เอาเมื่อนั้นก็นอนอยู่หันเนาะ
บอสโจโทรมา
บอสโจโทรมา
ขนาดอยู่ในรถแหม่
เกิดอะไรขึ้นบอสโทรมาขนาดบอสโทรมา
ฮัลโหลครับ
มาเลยครับ
เขาบอกว่าเบาๆหน่อยอย่าเสียงดัง
ฮัลโหลครับบอส
ไม่น่าจะต้องไปทำงานโอ
ครับผมโอเคครับผมโอเคครับ
บอกเขาว่ากินข้าวก่อน
พ่อกินข้าวก่อนไหมพ่อ
ไปเอาของไปครับน้องๆเอากล่องหาย
โอเคโอเคไป
พี่พีชไม่ได้ยกไปให้พ่ออยู่นู่น
ไม่ไป
ไปแล้วครับ
อุ้งอิงกินข้าวกันสิลูก
สวัสดีค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วันนี้เจอพี่ลูกแก้วแน่นอน มั้ง พี่ลูกแก้วคือนักร้องไทยรถแห่
อ๋อที่เสียงดีๆเหมือนวันนั้นที่ตัวเล็กๆหน่อยไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่เคยเห็นน้อง
ใช่ก็เอ้าคุณก็ต้องดูแลนะ คุณพี่ผู้จัดการไทยรถแห่แล้ว
ซอไทยรถแห่
น่าซอไทยรถแห่แล้วนะ
แต่โดนอุ๋งอิ๋งเผาไม่ไหวแล้ว
เผาแบบหนักเลยอะไม่เหลือ
ไปยุโรปด้วยกันทีนี้ ต้องแยกโรงแรมนอนแล้ว ไม่ไหว
โอ้โอเคบอสโทรมาแล้ว
ได้ไป
บ๊ายบาย
ไปหน้าเว